สรุปสถานการณ์การเลือกตั้งคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ ผู้ว่าอุบลได้เดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เปิดหีบลงคะแนนเมืองดอกบัวคนมาใช้สิทธิ์เงียบเหงา โรงเรียนกีฬาอุบลลัดฟ้าดูงานบุกิจจารินหอบประสบการณ์พัฒนาสู่ความเป็นเลิศ โครงการสานฝันปันน้ำใจโยงสายใยเพื่อน้องๆในพื้นที่ประสบภัยแล้ง นักศึกษาม.อุบลคว้ารางวัลชนะเลิศประกวดเรียงความจังหวัดของฉันในปี 2020 ฮือฮารูปปั้นพญานาค5 เศียรให้โชคแม่น ชาวบ้านชุมชนโรงเรียนอัสสัมชัญรวมกลุ่มเพาะเห็ด อีกสักครู่ติดตามได้ในข่าวท้องถิ่นทีวีอุบล
วันนี้ชาวอุบลเปลี่ยนเป็นเคเบิลที่ได้รับการตอบรับเร็วและแรงที่สุดกับ วีเคเบิล ด้วยสุดยอดคอนเทนต์ที่ดีและแรงที่สุด คัดสรรช่องรายการระดับพรีเมียมเพื่อท่านสมาชิกโดยเฉพาะ และเพื่อตอบแทนท่านสมาชิกที่ให้การตอบรับ วีเคเบิลด้วยดีเสมอมา วันนี้ วีเคเบิล ยกระดับการให้บริการสู่มาตรฐานใหม่ รองรับการออกอากาศในระบบดิจิตอลด้วยสัญญาณภาพที่คมชัดยิ่งขึ้น เปลี่ยนสู่ วีเคเบิล CTH ไม่พลาดกับการรับชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่เดียวในอุบลราชธานี ในระบบโครงข่ายเคเบิล สามารถรับชมรายการได้ทั้งระบบอนาล็อกและดิจิตอล และสามารถอัพแพ็กเกจเพิ่มได้ตามต้องการ เปลี่ยนเป็น วีเคเบิล CTH โทรเลยวันนี้ที่ วีเคเบิล CTH 045 281 114-5 บริษัท CC Computer 045 281 111 และที่ วีเคเบิล วารินชำราบ 045 321 567 เปลี่ยนชีวิตดิจิตอลเปลี่ยนเป็น วีเคเบิล CTH
ฝันได้ให้เราทำ 20 ปีของการทำงานสร้างสรรค์สื่อคุณภาพ สีสันมีเดียเฮาส์
Event. Advertising. Service. Organizer.
New Media. Isan Media House. One Stop Media Solution.
Media Solution โฆษณาครบจบที่เรา
รายชื่อการเลือกตั้งสสอุบลราชธานีทั้ง 11 เขตอย่างไม่เป็นทางการ เขต 1 วรสิทธิ์กันตินัน พรรคเพื่อไทย เขต 2 สมบัติรัตโน พรรคเพื่อไทย เขต 3 ณรงค์ชัยวีรกุล พรรคเพื่อไทย เขต 4 สุพลฟองงาม พรรคเพื่อไทย เขต 5 รัฐกิจผาลีพัฒน์ พรรคชาติไทยพัฒนา เขต 6 พิสิทธิ์สันตพันธ์ พรรคเพื่อไทย เขต 7 ชูวิทย์พิทักษ์พรพันลบ พรรคเพื่อไทย เขต 8 ณรงค์ศักดิ์โกศลวัฒน์ พรรคเพื่อไทย เขต 9 ปัญญา จินตเวช พรรคเพื่อไทย เขต 10 สมคิดเชื้อคง พรรคเพื่อไทย เขต 11 ตุ่นจินตเวช พรรคชาติไทยพัฒนา ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้เดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่วัดทุ่งศรีเมือง เขตเลือกตั้งที่ 1 หน่วยเลือกตั้งที่ 72 เทศบาลนครอุบลราชธานี วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2557 เวลา 9:09 น.นายวันชัย สุทธิวรชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ได้เดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่วัดทุ่งศรีเมือง เขตเลือกตั้งที่ 1 หน่วยเลือกตั้งที่ 72 เทศบาลนครอุบลราชธานี อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี โดยได้ตรวจสอบรายชื่อตนเอง ซึ่งมีรายชื่ออยู่ในเขตเลือกตั้งที่วัดทุ่งศรีเมืองเป็นลำดับสุดท้าย คือหมายเลขที่ 483 หลังจากนั้นได้เดินทางไปที่คูหากาบัตรเลือกตั้ง สำหรับหน่วยเลือกตั้งที่ 72 มีผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนทั้งสิ้น 438 คนบรรยากาศช่วงเช้าก่อนเปิดหีบบัตรตามหน่วยเลือกตั้งต่างๆ มีประชาชนมาตรวจสอบรายชื่อบางตา และยังไม่พบการเคลื่อนไหวของกลุ่มมวลชนกปปส.ที่คัดค้านการเลือกตั้งออกมาแสดงพลัง และเมื่อเวลา 10 นาฬิกา เขตเลือกตั้งที่ 1 หน่วยเลือกตั้งที่ 25 โรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี ก็ได้มีประชาชนเริ่มเข้ามาเดินทางใช้สิทธิ์กันมากขึ้น โดยเขตเลือกตั้งที่ 1 มีหน่วยเลือกตั้งทั้งสิ้น 210 หน่วย ซึ่งมีผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง 123,598 คน และมีผู้สมัครรับเลือกตั้งจาก 6 พรรคการเมือง ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์บางตา กกต.คาดมีผู้ใช้สิทธิ์60%ต่ำกว่าครั้งที่แล้วสำหรับที่จังหวัดอุบลราชธานีที่หน่วยเลือกตั้งที่ 72 อำเภอเมืองอุบลราชธานี มีผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนทั้งสิ้น 438 คน เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งได้นำกล่องใช้หย่อนบัตรลงคะแนนทั้งระบบบัญชีรายชื่อและระบบบัญชีเขต รวมทั้งคูหาใช้กาบัตรเลือกตั้งมาติดตั้งให้ประชาชนมีสิทธิ์ลงคะแนน โดยที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยรักษาความสงบ ส่วนบรรยากาศหลังเปิดหีบลงคะแนนเขตเลือกตั้งที่ 1 ในเขตเมืองมีประชาชนมาใช้สิทธิ์บางตากว่าการเลือกตั้งทุกครั้ง ส่วนตามชานเมืองยังพอมีผู้มาใช้สิทธิ์ดูคึกคักบ้าง ขณะที่นายสุขุมพันธ์งามนิน อดีตพนักงานรัฐวิสาหกิจที่มาใช้สิทธิ์ในวันนี้ ระบุว่าออกมาใช้สิทธิ์เพราะต้องการรักษาสิทธิ์ของตนไม่ให้เสียสิทธิ์ ส่วนหลังการเลือกตั้งแล้วผลจะออกมาเป็นอย่างไรก็ต้องแก้ปัญหากันภายหลัง จึงออกมาเลือกตั้งตามกฎหมายกติกาที่มีไว้ให้เท่านั้น ด้านนายดุสิตสิงห์คีรี กกต.ประจำจังหวัดกล่าวว่าตั้งเป้ามีประชาชนออกมาใช้สิทธิ์60%ซึ่งน้อยกว่าครั้งที่แล้วที่มีเกือบ70%สำหรับการคัดค้านตามหน่วยเลือกตั้งของกลุ่มกปปส.ขณะนี้ยังไม่พบ และหลังปิดหีบกรรมการประจำหน่วยจะนับคะแนนที่หน่วยแล้วส่งผลคะแนนมารวมกันที่กกต.จังหวัด แต่กกต.จังหวัดจะยังไม่ประกาศผลการนับคะแนน เพราะต้องรอการเลือกตั้งซ่อมในวันที่ 23 กุมภาพันธ์ ที่กกต.กลางจัดให้มีการเลือกตั้งล่วงหน้าในส่วนที่ยังจัดไม่ได้เมื่อวันที่ 26 มกราคมที่ผ่านมาสำหรับจังหวัดอุบลราชธานีมีหน่วยเลือกตั้งทั้งสิ้น 2,984 หน่วย ในเขต 11 เขต ประชากรที่มีสิทธิ์ลงคะแนนมี 1,306,038 คน ในปี 2558 ประเทศไทยจะก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน การเตรียมความพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วรอบด้าน ซึ่งจะส่งผลต่อวิถีการดำรงชีวิต ความสำคัญของการพัฒนาประเทศจึงไม่ได้ขึ้นอยู่กับระบบทุนหรือทรัพยากรเท่านั้น ศักยภาพและคุณภาพของประชาชนก็จะมีความสำคัญไม่แพ้กัน ซึ่งโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี สถาบันการพละศึกษา กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เล็งเห็นความสำคัญของสิ่งเหล่านี้ จึงได้จัดให้มีโครงการศึกษาดูงานด้านกีฬาและวิชาการโรงเรียนกีฬาต่างประเทศ ณ กรุงกัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซีย ในช่วงปลายปี พ.ศ. 2556 เพื่อให้ผู้บริหาร บุคลากรและนักเรียนได้นำความรู้ประสบการณ์ที่ได้รับมาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงาน การเรียน การใช้ชีวิต เพื่อให้ก้าวหน้าทัดเทียมกับนานาชาติต่อไป โดยจุดเริ่มต้นของโครงการนี้เกิดจากความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างซึ่งโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีที่เชิญโรงเรียนกีฬาบูกิจจารินซึ่งเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโรงเรียนกีฬาตั้งแต่พ.ศ.
2548 จนเกิดการประสานความร่วมมือด้านต่างๆจนถึงปัจจุบัน ซึ่งในครั้งนี้โรงเรียนกีฬาบูกิจจารินมีหนังสือเชิญผู้บริหารบุคลากรและนักเรียนของโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีศึกษาดูงานและเข้าร่วมการแข่งขัน BJSS International Combined Event Championship ครั้งที่ 4 ซึ่งเกิดเป็นประสบการณ์ล้ำค่าที่จะนำมาพัฒนาสิ่งต่างๆ ซึ่งทั้งในส่วนของระบบการจัดการศึกษา การใช้ชีวิตในฐานะคนกีฬาได้เป็นอย่างดี การเรียนรู้ของคณะศึกษาดูงานนั้นเกิดขึ้นตลอด 4 วัน นับตั้งแต่การเตรียมตัวออกเดินทาง ทั้งการได้รับเกียรติให้เข้าพบพร้อมรับฟังโอวาทและของที่ระลึกจากนายปริวัติวันกลาง อธิบดีสถาบันการพละศึกษา ขณะที่การเดินทางครั้งนี้ยังถือเป็นการลัดฟ้าสู่ต่างประเทศครั้งแรกของนักเรียนหลายๆคนทำให้เปิดโลกทัศน์ใหม่ที่นำไปใช้ชีวิตในอนาคตได้ ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมตัวทั้งในส่วนของการทำพาสปอร์ต การกรอกแบบฟอร์มเพื่อเดินทางเข้าประเทศมาเลเซีย รวมถึงการแลกเปลี่ยนเงินตราจากเงินบาทไทยเป็นริงกิตมาเลเซีย และเมื่อเดินทางไปถึงโรงเรียนกีฬาบูกิจจาริน ได้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬากันกับนักกีฬาเยาวชนจากทั้ง 6 โรงเรียน โรงเรียนกีฬาของมาเลเซียและสิงคโปร์ซึ่งเป็นอีกหนึ่งชาติที่ได้รับการรับเชิญ การเรียนรู้จากวัฒนธรรมของกันและกัน ทั้งในเรื่องของภาษาวิถีชีวิตความเป็นอยู่ ขนบธรรมเนียมประเพณี รวมถึงการทัศนศึกษาตามสถานที่ต่างๆ อาทิตึกเปโตรนัส ซึ่งเป็นตึกแฝดที่เคยสูงที่สุดในโลก สร้างทั้งความสนุกสนานและเสริมสร้างความรู้รอบตัวได้เป็นอย่างดี ในส่วนของผู้บริหารและบุคลากรที่ได้รับการเข้าศึกษาดูงานในทุกส่วนของโรงเรียนกีฬาบูกิจจาริน ทั้งโครงการบริหารงาน กระบวนการนักเรียน การคัดเลือกครูและผู้ฝึกสอน กระบวนการคัดเลือกการจัดการศึกษาด้านหลักสูตร การวัดและประเมินผลงานวิจัยต่างๆ และนวัตกรรมโภชนาการนักกีฬา การควบคุมนักเรียนบนหอพัก และการกลับบ้านของนักเรียน ซึ่งได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากผู้บริหารและบุคลากรของโรงเรียนกีฬาบูกิจจาริน จากสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้นึกถึงประโยชน์ที่ว่าการเรียนรู้ไม่มีจุดสิ้นสุด เพราะทุกๆวันของทั้งผู้ให้ความรู้เช่นครูบาอาจารย์กับนักเรียน ก็ยังคงเป็นสิ่งที่มีค่าจนเกินจะปล่อยให้เวลาผ่านพ้นไปโดยเปล่าประโยชน์ และตรงกับปรัชญาของการสอนนายณรงค์ศักดิ์ ครุพันธ์ผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีที่เคยพูดกับนักเรียนเสมอว่าไม่ต้องรอติดทีมชาติ กีฬาคือชีวิตความรู้คือแสงสว่างนำทาง กองทัพอากาศจัดหน่วยมิตรประชากองทัพอากาศร่วมกับหน่วยมิตรประชากองบิน 21 ออกเยี่ยมเยือนพี่น้องประชาชนพร้อมมอบเครื่องกีฬางานและอุปกรณ์การเรียนที่โรงเรียน 60 พรรษาจังหวัดอุบลราชธานีตามโครงการสานฝันปันน้ำใจโยงสายใยเพื่อน้องๆในพื้นที่ประสบภัยแล้งและบริการตรวจรักษาโรคตรวจสุขภาพฟันตัดผมซอยผมการแสดงเครื่องบินเล็กแนะนำเส้นทางสู่โรงเรียนนายเรืออากาศและดนตรีจากวงดุริยางค์ทหารอากาศมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย พลอากาศเอกธงชัยแชล่มเขตผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารอากาศพร้อมด้วยผู้แทนภาครัฐและภาคเอกชนนำส่วนของเครื่องอุปโภคบริโภคอุปกรณ์การเรียนการสอนรวมทั้งถุงยางชีพมามอบให้แก่นักเรียนในโรงเรียน 60 พรรษาตำบลหนองบกอำเภอเหล่าเสือโก้กจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากภัยแล้งซึ่งศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพอากาศได้ลงสำรวจพื้นที่พบว่าโรงเรียนบ้านแต้เก่าเป็นพื้นที่เสี่ยงที่จะเกิดภัยแล้งจึงได้นำถังบรรจุน้ำ2ถังขนาด 2,000 ลิตรพร้อมด้วยเครื่องสูบน้ำและเครื่องกรองน้ำพร้อมชุดอุปกรณ์ติดตั้งมูลค่า 200,000 บาทมอบให้แก่โรงเรียนเพื่อผลิตน้ำสะอาดให้แก่นักเรียนและครูอาจารย์ใช้ในการอุปโภคบริโภคนอกจากนี้ยังได้มอบเมล็ดพันธุ์พืชต่างๆให้แก่โรงเรียนนำไปปลูกไว้เป็นอาหารกลางวันสำหรับเด็กนักเรียนนับว่าเป็นโครงการของกองทัพอากาศที่ทำให้การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบสาธารณภัยแบบครบวงจรโดยสิ่งของต่างๆที่มอบให้ในวันนี้สามารถจะช่วยเหลือรวมทั้งบรรเทาความเดือดร้อนประชาชนในพื้นที่ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีและยั่งยืนต่อไป นักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีคว้ารางวัลชนะเลิศประกวดเรียงความจังหวัดของฉันในปี 2020 อาจารย์ทรงพลอินทเสียนผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายชุมชนสัมพันธ์และกิจการภายในมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีร่วมแสดงความยินดีกับนางสาวพลาวันพิบูลศักดิ์โสพลนักศึกษาคณะศิลปศาสตร์สาขาภาษาไทยและการสื่อสารชั้นปีที่ 2 มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีในโอกาสเข้ารับรางวัลชนะเลิศการประกวดเขียนเรียงความระดับอุดมศึกษาโดยได้รับเกียรติจากนายวันชัยสุทธิวรชัยผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานมอบในการประชุมหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดอุบลราชธานีณห้องประชุมปทุมวรราชชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อวันที่ 30 มกราคม 2557 โครงการประกวดวาดภาพและประกวดเขียนเรียงความในหัวข้อจังหวัดของฉันในปี 2020 เป็นการดำเนินโครงการตามนโยบายของรัฐบาลเพื่อประชาสัมพันธ์สร้างความรู้ความเข้าใจ และรับฟังความคิดเห็นในการพัฒนาระบบโครงสร้างด้านการขนส่งของประเทศ อีกทั้งเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต และเพิ่มขีดความสามารถของประเทศไทยในอนาคต ดังนั้นเพื่อปลูกฝังบ่มเพาะความรู้สึกนึกคิดที่อยากเห็นคนในสังคมมีคุณภาพชีวิตที่ดี ให้แก่เด็กและเยาวชนจังหวัดอุบลราชธานี จึงได้จัดโครงการประกวดวาดภาพและประกวดเขียนเรียงความในหัวข้อจังหวัดของฉันในปี 2020 ซึ่งได้รับความสนใจจากเยาวชนทุกระดับเข้าร่วมประกวดเป็นจำนวนมาก ในส่วนของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี โดยมีนางสาวพลาวันพิบูลศักดิ์โสพล นักศึกษาคณะศิลปศาสตร์ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดเขียนเรียงความระดับอุดมศึกษา หัวข้อ จังหวัดของฉันในปี 2020 ได้รับเงินรางวัล 5,000 บาท พร้อมเกียรติบัตร ซึ่งปัจจุบันศึกษาในสาขาภาษาไทยและการสื่อสารชั้นปีที่ 2 จะมีผลคะแนนเฉลี่ยสะสม 4.00 โดยมีแรงบันดาลใจในการเขียนเรียงความคือ ต้องการเห็นคนในสังคมมีคุณธรรม มีความรักความสามัคคี เคารพในกฎหมายบ้านเมือง และสิทธิซึ่งกันและกันด้วย ซึ่งจะนำมาสู่การทำงานร่วมกันอย่างมีความสุข พบรูปปั้นพญานาค5เศียรโผล่กลางอ่างเก็บน้ำหลังวัดดังเมืองอุบลราชธานี ด้านเจ้าอาวาสเชื่อเป็นปู่พญานาคศรีสุทโธที่จะมาช่วยสร้างอุโบสถให้แล้วเสร็จตามที่เคยนิมิตเห็น ขณะที่ชาวบ้านแห่กราบไหว้หลังให้โชคถูกหวยหลายราย ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากพระครูสารธรรมรังสี เจ้าอาวาสวัดศรีแสงทอง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีว่ามีการพบรูปปั้นพญานาค5เศียรที่ก้นอ่างเก็บน้ำห้วยวังนอง ซึ่งอยู่ที่บริเวณด้านหลังวัด หลังจากทางอ่างเก็บน้ำได้มีการปล่อยน้ำออกจนหมดเพื่อซ่อมแซม จึงได้นำมารักษาเก็บไว้ที่วัด จึงรุดไปตรวจ เมื่อไปถึงก็พบกับรูปปั้นพญานาคสีเขียวขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ที่ใต้ต้นโพหน้ากุฏิพระ โดยมีชาวบ้านแห่มากราบไหว้เพื่อขอโชคลาภกันไม่ขาดสายทางด้านพระครูสารธรรมรังสี เปิดเผยว่าเมื่อวันที่ 9 สิงหาคม พ.ศ. 2547 ซึ่งเป็นวันที่วางศิลาฤกษ์ของอุโบสถวัดศรีแสงทอง ได้นิมิตเห็นพญานาคนามว่าปู่ศรีสุทโธ บอกว่าจะมาช่วยสร้างอุโบสถให้แล้วเสร็จในวันที่ 5 เมษายน 2557 ที่จะถึงนี้กระทั่งเมื่อวันที่ 9 มกราคมที่ผ่านมาทางอ่างเก็บน้ำห้วยวังนองได้ปล่อยน้ำจนแห้งเพื่อทำการซ่อมแซม จึงได้พบว่ามีรูปปั้นพญานาค5เศียรตั้งอยู่กลางก้นอ่าง จึงเชื่อว่าเป็นพญานาคปู่ศรีสุทโธ ตามที่เคยมาปรากฏในนิมิต จึงอัญเชิญมาเก็บรักษาไว้ที่วัด อย่างไรก็ตาม หลังจากที่ชาวบ้านทราบข่าวว่ามีการพบรูปปั้นพญานาค5เศียร ก็ต่างเดินทางมากราบไหว้ขอโชคลาภกันอย่างคึกคัก ซึ่งหลังจากวันที่ 16 มกราคม ก็มีผู้มาทำบุญที่วัดเป็นจำนวนมาก โดยบอกว่ารูปปั้นพญานาคให้โชคลาภถูกหวยกันหลายราย ชาวบ้านชุมชนโรงเรียนอัสสัมชัญ1รวมกลุ่มเพาะเห็ดสร้างรายได้ในครัวเรือน นายบุตรีพรหมศรีใหม่ ชาวบ้านชุมชนโรงเรียนอัสสัมชัญ1กล่าวว่าตนได้เริ่มเพาะเห็ดมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2556 โดยเริ่มแรกพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ว่างเปล่า ตนจึงมีแนวคิดที่จะทำพื้นที่ดังกล่าวให้เกิดประโยชน์ จึงได้รวมกลุ่มกับเพื่อนบ้านจัดตั้งโรงเพาะเห็ด ซึ่งตนเองมีความคาดหวังว่าโรงเพาะเห็ดแห่งนี้จะเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับชาวบ้านที่สนใจ และสามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวอีกด้วยโดยชาวบ้านในชุมชนได้ทำการเพาะเห็ดขอนขาวและเห็ดนางฟ้า ซึ่งเห็ดขอนขาวเป็นเห็ดที่ได้รับความนิยมและมีราคาดี พอสมควรสำหรับตลาดรับซื้อ โดยส่วนใหญ่จะมีลูกค้ามาซื้อที่โรงเพาะเห็ดในกิโลกรัมละ 80-100 บาท ถ้าหากในช่วงฤดูหนาวจะมีราคากิโลกรัมละ 120-130 บาท เพราะเห็ดจะออกน้อยมาก ราคาจึงสูง สามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้ และในส่วนของเห็ดนางฟ้าชาวบ้านจะเพาะเห็ดนางฟ้าภูฏาน จัดเป็นเห็ดเศรษฐกิจอีกอย่างหนึ่งที่นิยมบริโภคของบุคคลทั่วไป เป็นเห็ดที่เพาะง่ายมีอายุการพักเชื้อที่สั้น เพาะได้เกือบทุกฤดู ยกเว้นในช่วงฤดูร้อน เพราะเห็ดชอบอากาศเย็นชื้น เก็บผลผลิตได้นาน เฉลี่ยประมาณ 4 เดือน และมีวิธีการเพาะที่ง่าย คุ้มทุน อีกทั้งยังดูแลรักษาง่าย โดยราคาเห็ดนางฟ้าภูฏานจะขายได้กิโลกรัมละ 50-70 บาท พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2557 จังหวัดอุบลราชธานีมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า ลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 34 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันพรุ่งนี้ประมาณ 19 องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา 17:55 น.วันพรุ่งนี้ที่ป่าชนะใดอำเภอโขงเจียมดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:26 น.
หนูเปลี่ยนเป็น วีเคเบิล แล้วค่ะ
ผมเปลี่ยนเป็น วีเคเบิล แล้วครับ
เปลี่ยนเป็นวีเคเบิลครับ
เปลี่ยนเป็น วีเคเบิล ค่ะ
พวกเราเปลี่ยนเป็น วีเคเบิล แล้วครับ
วันนี้ชาวอุบลเปลี่ยนเป็นเคเบิลที่ได้รับการตอบรับเร็วและแรงที่สุดคุ้มกว่าด้วยช่องสัญญาณคุณภาพกว่า 93 ช่องพร้อมลาลิก้าสเปนบุนเดสลีกาเยอรมันและลีกชั้นนำมากมายเพียง350 บาทต่อเดือนเท่านั้นค่าติดตั้งฟรี วีเคเบิล สมัครวันนี้ที่ 045 281 111-5 และ 045 321 567